ป้ามีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออวันนี้มาทำอะไรคะ
รู้ได้ไงว่าชื่อป้ามี เห็นในตัวใช่ไหม
แอ นี่เออ <laughs> อ่ะอยากให้เชิญชวนหน่อยมาดูอนงค์สอง
โธ่วันนี้เป็นรอบกาล่าของอนงค์สองนะคะ ของภาพยนตร์อนงค์สอง ก็ขอเชิญชวนทุกๆท่านนะคะ เอฟ ซี ของพี่จีของน้องโบของพี่ทามไทย แล้วก็ เอฟ ซี ของอ่า ดาราทุกๆท่านในภาพยนตร์อนงค์หนึ่งจนมาถึงอนงค์สองนะคะ มาชมภาพยนตร์อนงค์สองกันเยอะๆ ฉายวันแรกนะคะวันที่ สามสิบ ตุลาคมนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ มาพบกับป้ามีป้ามี อยากรู้ว่าป้ามีเป็นใครต้องไปดูในชาติปอบ ชาติปอบนะตัวเองแย่ชาติปอบ
spoil spoil นิดนึงได้ไหมคะ
ส spoil ยังไม่ได้
นิดนึงนิดนึง
spoil นิดนึงก็ อนงค์หนึ่งถ้าท่านเคยดูนะคะ อนงค์สองนี่จะแบบว่า สุดจะคาดเดาเลยอ่ะ มันแบบว่า เราคิดว่าจะเป็นแบบอะไรที่ continue จากภาคภาคแรกใช่ไหมแต่จริงๆไม่ไม่เลยไม่เลย แต่อาจจะมีบรรยากาศของภาคแรกๆปนเข้ามา อันนี้แอบ แอบไปฟังจาก เหี่ยวฟังจากผู้กำกับเขาเมาเมาส์มอยกันในกองนะทุกคน แต่จริงๆแล้วแบบเราเราอยากจะแบบ พี อาร์ มากเราภูมิใจกับอนงค์สองมากเพราะว่า แต่เขาห้ามนะเขาห้าม spoil อ่าลงภาพในบรรยากาศกองถ่ายอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าถ่ายเดี๋ยวๆเขาให้ลง แต่ตอนนี้นะ รอบกาล่าแล้วก็คือแบบน่าจะเปิดเผยได้แล้วแหละ น่าจะ spoil ได้แล้วแหละ แต่ยังไงขอไปดูก่อนเพราะนี่ก็ไม่รู้ป้ามีก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันหนังมันจะออกมายังไง แต่เชื่อว่าสนุกแน่นอนนะคะ
โอเคฝากอีกรอบฝากอีกรอบค่ะ
อนงค์สอง ฝากอนงค์สองนะคะ สามสิบ ตุลาคมนี้ ทุกโรงภาพยนตร์ในเครือนะคะ เครืออะไรนะ เครืออะไรนะ
เมเจอร์ปะ
เมเจอร์ <laughs> ในเครือเมเจอร์นะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากป้ามีด้วยป้ามีป้ามีป้ามี มาน้อยแต่มานะจ๊ะ เวลาไปดูป้ามีนะ ห้ามเข้าห้องน้ำห้ามขี้ห้ามเยี่ยว ห้ามหลับห้ามอะไรใดๆทั้งสิ้น เดี๋ยวหายนะจ๊ะ